ทุกคนเรามาจาก Akira นะฮะตรงปากบารา Akira ทุกคนต้นไม้สวยมากจอดตรงนี้ให้เราได้เข้าห้องน้ำน่ารักมาก Akira speedboat ทุกคนบริการเลิศเราชอบมากเลยอ่ะแล้วก็เส้นทางของสตูลอ่ะเขาจะเขียนชะลอความเร็วเดี๋ยวนี้อะไรประมาณนี้จะชอบนี่ค่ะหยุดรถสัก15นาทีพักรถนิดนึงเดี๋ยวเราจะเข้าสู่หาดใหญ่ แล้วก็เขาจะไปส่งนักท่องเที่ยวบางคนที่จะต้องขึ้นเครื่องกลับกรุงเทพที่สถานี สนามบินหาดใหญ่ก่อนนะฮะแล้วก็ถึงจะเข้าหาดใหญ่ในหาดใหญ่ในก็จะไปออกแถวคอหงวัดคอหงแล้วก็เลี้ยวไปตรงมอขนส่งฮะอะไรสงขลานครินทร์ตรงนั้นก็จะมีโรงแรมนะฮะอีกบรรยากาศหนึ่งตรงเส้นทางที่เรียกว่าเมืองการศึกษาเนาะหาดใหญ่สงขลานครินทร์มอหอมมากเลยทุกคน ตรงนี้เรียกว่าห้วยโอนหอมมากเป็นป่ายางหอมมากทุกคนนี่ดูสิ โอ้ บรรยากาศดีมากเลยทุกคนครับมีของฝากของกินฮะ นี่ แบบว่ามาจากตลาดกิมหยงด้วยนะฮะของคนในพื้นที่ด้วยพุทราถั่วปากอ้าก็มาฮะทุกคน นี่ฮะ ออร์แกนิกนี่เขามีให้ชิมด้วยนะทุกคน นะฮะ สวัสดีคร
ชิมได้นะคะสวัสัดีค่ะ
บ มีปลาชิงช่างด้วยเหรอ
มีจ้า
แบบไหนอะ
มีแบบ อันนี้ไปทอดเอง แล้วก็จะมีแบบที่ทอดแล้วนู่นนะคะอยู่ฝั่งโน้นเลยค่ะ
อ๋อ อันนี้โล
อันนี้จะไม่เค็มครึ่งกิโลครึ่งกิโล
ถุงละโลเท่าไหร่ฮะ
ครึ่งกิโลคิดให้220
อ่า โอเคทุกคน
ถ้าแบบนี้
อันนี้ปลาซิวเหรอ
มันเป็นปลาอะไรนะปลาลูกเบ๊ะปลาลูกเบ๊ะ
ปลาลูกเบะ
แล้วก็จะมีพวกนู่นนะคะ แบบทานได้เลย
นี่ฮะ ทอดแล้ว
ใช่ อันนั้นแบบทอดแล้วค่ะ แล้วก็จะมีปลาซิวด้วย
ของฝากจากกิมหยงนะฮะตรงนี้มัน
อันนี้ลดให้จ้า
ห้วยโอนทุกคน
อันนี้นะคะ อันนี้ถ้าเอาคิดให้ไป1,100จ้ะ
นี่ปลาอินทรีก็มีทุกคน กระปงกะปิ
อันนี้เหรอ
โอ้ของฝากน่ากินทั้งนั้นเลยทุกคนจ้ะ Akira พามาตรงนี้แบบว่าเลิศนะใครจะเข้าห้องน้ำก็ได้นะจ๊ะจากกิมหยงโดยตรงเลยตรงนี้ห้วยโอนค่ะทุกคนจุดพักรถ Hi <laughs> Thank you ไปนักท่องเที่ยวน่ารักมาก คิดถึงเนาะ คิดถึงหลีเป๊ะอะคิดถึงร้าน นะฮะนีปาปายาคิดถึงนุชโรตีผลไม้ชาชักคิดถึงชาอาวน่ารักมากแล้วก็สเต็กเฮาส์ตรงหัวมุมที่เราไม่ได้ไปอ่ะเพราะเวลาไม่มีทุกคนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นถึงได้ไม่ไปแวะร้านนั้นจริงๆแล้วอยากจะถ่ายเพราะติดกับหาดพัทยาเลยทุกคน หาดพัทยาหลีเป๊ะฮะมันสเต็กเฮาส์เขาแบบยิ่งใหญ่อลังการมากไปห้องน้ำก่อน นี่ค่ะของฝากน่ากินทั้งนั้นเลยทุกคน ของดีๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ย กล้วยฉาบหวานข้าวเกรียบปลาก็มีมันปากีกุ้งปากีก้าหนวดกุ้งก็มีทุกคนอินทผลัมไม่ต้องพูดถึง อันนี้ลูกละ20 บาททุกคน เนี่ยลูกละ20 บาท ขิงอบแห้งก็มีทุกคน คุณภาพมากๆ นะฮะ อือฮึ ชิมใหญ่เลยนะฮะ ปลาข้าวสารก็มีค่ะปลาซิวสมุนไพรปลากรอบ สามรส ที่นี่จะราคาเท่ากันหรือว่าจะถูกหรือแพงกว่าที่นู่น
กิมหยงเหรอคะที่นี่เกรดดีกว่าค่ะ
กิมหยงอะฮะ อา
ราคาประมาณนี้
ประมาณ
จ้า
เท่ากันไหมกับที่นู่นหรือว่าต้องเพิ่มนิดหนึ่งหรือว่าลดนิดหนึ่ง
ที่นี่เหรอ
อา
ไม่
ไม่ต่างกันหรือว่าไม่ต่างกัน
ต่างกันใช่ค่ะแต่ว่าที่นี่จะเราขายเกรดดี
อานะแต่ดูสินค้าเลิศสวยน่าทานทั้งนั้นเลยดูสิ เนี่ยค่ะผักอบกรอบนะฮะ
ที่นี่ให้ชิมทุกอย่างค่ะ
อา อืมเกรงใจ
เป็นของฝากให้ชิมค่ะอันไหนชิมได้แกะได้ให้ชิมหมดเลย
อา อันนี้หมึกเชอร์รี่ก็มีค่ะทุกคน
หมึกเชอร์รี่ spicy ค่ะส่วนนมสดจะเป็นรสธรรมดา
อา หมึกย่างนมสดก็มีทุกคนนี่ที่นี่ที่ห้วยโอนเหรอเขาเรียกตรงนี้
ห้วยโอนบ้านห้วยโอนอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลา
อา
นิดเดียวจะเข้าหาดใหญ่แล้ว
ถ้าเกิดเขามาไม่ถูกเนี่ยจะบอกเขาอยู่ตรงไหน
บอกเขาว่าปักหมุด
อาคิรามาจอดเนี่ย Akira พามา
เอ่อ
จากหลีเป๊ะ
ปักหมุดมัสยิด ปักหมุดมัสยิดบ้านห้วยโอน
บ้านห้วยโอนเลยเนาะมัสยิดบ้านห้วยโอนเนาะโอเคทุกคนนี่ครับ
อย่า
โอ้โฮเนี่ยให้ชิมกันนี่ปลาอินทรีนี่ปลาอินทรีโลหนึ่งเหรอ ตัวละเท่าไร
ครึ่งกิโลใช่ไหม
เนี่ยเหรอ
น้ำหนัก
นี่585 อันนี้เป็นราคา
เกือบเกือบกิโล
อืม
ราคาทั้งตัว ถ้าส่งเราก็จะหั่นให้
อืม อืม
ที่นี่มีโปรส่งฟรีนะคะแค่เช็คอินร้าน
อ๋อค่ะ นี่ค่ะ
ซื้อเท่าไหร่ก็ส่งฟรีค่ะ
อืม มัสยิดบ้านห้วยโอนทุกคน นะฮะนี่ก็ เป็นจุดพักรถทุกคนจะเข้าห้องน้ำฟรี นะฮะใครอยากได้ของฝากเกรดพรีเมียมค่ะทุกคน อะ Akira ไปขึ้นรถค่ะ ร่มรื่นทุกคน นะฮะ Akira Speed Boat นี่หาดตะไคร้ทุกคนที่เคยเล่าให้ฟังใช่ไหมที่ไปเมืองนอกบ้านเพื่อนนะฮะเขาจะมีตะไคร้ขึ้นแบบนี้เลยเขานึกว่าเป็นหญ้าคาเขาไม่รู้ว่าเป็น lemongrass ทุกคนเนี่ยดูออกเลยถ้าเป็นหญ้าคาจะเป็นถ้าเป็นตะไคร้จะเป็นแบบนี้ถ้าเป็นหญ้าคาจะอีกแบบหนึ่ง เขานึกว่าเป็น weed เป็น weed นะฮะ weed ที่แปลว่าวัชพืชหญ้าคาแต่ lemongrass จะอย่างนี้ฮะอยู่หลังบ้านเพื่อนฝรั่ง คุณพ่อเขาไม่รู้เขาบอกว่าอ้าวเป็น lemongrass เหรอเขานึกว่าเป็น weed นะฮะ เป็นเขาเลยเอามาแกงใส่ต้มยำครับทุกคน ไปขึ้นรถได้แล้ว พวกเราดูต้นมะพร้าวที่ยังกับอยู่ในทะเลเลยเนาะ นี่คือบ้านห้วยโอนฮะ อีกนิดนึงก็จะหาดใหญ่ในแล้วนะฮะทุกคนจ๋า เจอกันนะครับสำหรับคลิปหน้า